ดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็มาขายสบู่คือเก่า สบู่กายาแบรนด์จ้ะ ซื้อสบู่กายาสี่ก้อน ราคา 139 บาทนะจ๊ะเนาะ รวมส่งแล้วเด้อค่ะ มีสี่ก้อน สี่ก้อนนะจ๊ะ แล้วก็จะแถมถุงตีฟองถุงหนึ่งนะจ๊ะ ราคา 139 บาท รวมส่งเรียบร้อยเด้อจ้ะเด้อ หมดเขตสิ้นเดือนนี้นะคะ ผู้ใดบ่เอาเสียใจด้วยนะคะ มาจ้ะ มาล้างหน้านำกันเด้อ อันนี้ค่ะ นี่คือก้อนที่สองแล้วนะคะ ที่ใส่ไป กลิ่นหอมส้มจ้ะ กลิ่นหอมของส้ม กลิ่นหอมของส้มอ่อนๆ จ้ะ ใช้แล้วไม่มีการแสบตา บ่มีการแสบหน้าเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากใช้ก็ทักมาเด้อ สบู่กายามีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ มีวิตามินอี วิตามินซีเนาะจ้า วิตามินอีจะช่วยลดเลือนริ้วรอย ลดเลือนริ้วรอยด่างดำที่เกิดจากสิว ผู้ใดมีสิวหลายๆ สิวหายแล้วยังมีจุดด่างดำอยู่ ก็ให้ใช้สบู่กายานี่ได้เด้อค่ะเด้อ เด็กใช้ได้ เด็กใช้ได้ตั้งแต่อายุ 10 ขวบขึ้นไปเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็ทักหาเต็มได้เด้อ หอมฟองนุ่มนิ่ม ใช้แล้วไม่แสบตา สามารถลูบได้ทั้งหน้า ไม่ต้องกลัวแสบตาค่ะ ใช้แล้วหน้าใส ล้างหน้าสะอาดหมดจด ป้องกันการเกิดฝ้าอีก ผู้ใดเคยมีฝ้า สบู่กายาจะช่วยป้องกันเนาะค่ะ จะช่วยป้องกันบ่ให้เฮาเกิดฝ้าอีกรอบ สบู่กายาจะช่วยลดเลือนฝ้า ผู้ใดมีฝ้าหลายๆ แนะนำให้ใช้เด้อจ้ะ แต่ว่าคนที่เป็นฝ้าหลายๆ ถามว่าใช้สองก้อนหายบ่คะ บ่หายดอกค่ะ แต่มันสิค่อยๆ จางลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฝ้ามันอยู่นำเฮามาจักว่าจักปีแล้ว จักฝ้าเลือดฝ้าลมเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากใช้ก็ลองเอาไปใช้เบิ่งเนาะค่ะ หน้าขาวใสสะอาดหมดจด ด้วยสบู่กายาแบรนด์ ติ๊ดตี ทบทวนอีกรอบนะจ๊ะ สี่ก้อน 139 บาท รวมส่งแถมฟรีถุงตีทอง เอ้ย ถุงตีฟอง หมดเขตสิ้นเดือนนี้นะคะ สี่ก้อน 139 บาท แถมฟรีถุงตีฟอง 139 รวมส่งแล้วเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจก็ทักได้เนาะค่ะเนาะ โอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ